สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์ ปาณะพงศ์ครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ขอเชิญ ชาวสปาร์ตันทั่วโลกนะครับ มาร่วมการแข่งขันประลองฝีมือกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมทั้งในเรื่องของบรรยากาศ โครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครับ ของเรามีความพร้อมที่จะต้อนรับท่านนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ครับ ทีเซปเรามีบทบาทหน้าที่ในการดึงงานนานาชาติ งานสปาร์ตันเป็นหนึ่งในงาน flagship ของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม หรือนิทรรศการหรือ ทีเซปในการดึงงานเข้ามาในประเทศไทยนะครับ จังหวัดภูเก็ตเองเราได้โอกาสดีในครั้งนี้เป็นเป็นการเจ้าภาพในการจัดสปาร์ตัน ถึง สาม ปีนะครับ เราคาดว่ามีผู้เข้าร่วมงานประมาณสัก สามพัน คนถึง สี่พัน คนในการที่จะเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต กลุ่ม fanbase ที่ชื่นชอบในกีฬาลักษณะนี้นะครับ ก็เดินทางไปจังหวัดภูเก็ต แล้วก็สร้างรายได้ให้กับจังหวัด รวมถึงการที่สร้างเรื่องของผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ชุมชนนะครับ เรื่องของตัวชุมชนเอง สิ่งแวดล้อมเองก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ เพราะคนที่เข้ามาเป็นนักเดินทางที่มีศักยภาพ มีกลุ่ม fanbase ที่ชัดเจน คนที่เดินทางเข้ามาประมาณ สี่พัน คน ก็จะเป็นการเดินทางเข้ามาจากนานาชาติ ครั้งนี้เป็น World Series จัดต่อเนื่อง สาม ปีจังหวัดภูเก็ต เราคิดว่าจะสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ I'm Paolo Randone, the Deputy Managing Director of Blue Tree. Yes, we are ready. Yes, we are ready. Yes, we are ready. twenty-six, twenty-seven November two thousand twenty-two, we are waiting for you. Join us.